ถ้าพูดถึงเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าของตัวแม่นะคะ อย่างดิฉันก็ถือว่าเป็นตัวแม่คนหนึ่งในวงการเช่นเดียวกัน แต่ถ้ายิ่งกว่าตัวแม่เนี่ยนะคะ ที่โอ้โหรับบทแม่ รับบทยาย แต่หน้าตึงยิ่งกว่าตัวลูก
เออ
คนนี้น่ากลัวมาก แล้วไม่มีใครมักจะพูดถึงเธอ
อืม
เพราะว่า มักจะได้ยินเสียงเธอแล้วก็เออก็เออหน้าเธอ คือชินกับหน้าเธอที่ตึงอย่างนี้ตลอดเวลา นั่นคืออาดวงดาวจารุจินดานั่นเอง ใครจะทราบไหมว่าจริงๆเธอมีเคล็ดลับอะไร วันนี้นะคะน้องลีน่านะคะ Miss Leo Girl ปี สองพันสิบสอง จะมาแฉ <laughs> เอาเคล็ดลับนั้นมาบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันคืออะไรนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลีน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลีน่า
า
สวัสดีค่ะ
เคยเจอลีน่ามาครั้งหนึ่งแล้วชอบมากลีน่าเอาอะไรมาให้แบบว่าชอบ
สวัสดีค่ะ
อีแผ่นแปะแผ่นแปะ
เอาอะไร เออชอบเอาอะไรแบบดีๆเก๋ๆ
อะไรแบบ
แปลกๆ
แปลก
แปลกๆ ไม่เหมือนคนอื่นเขา
ง่ายๆดีๆแปลกๆง่ายๆอันนี้ก็เช่นเดียวกันใช่ไหม
ๆโอ้ อันนี้ก็แปลก
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็นของอาดวงดาวจารุจินดาเลยนะคะ
โอ้
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยมีคำถามกันหมด ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าลีน่าจะเป็นวัยไหนก็แล้ว แต่วัยรุ่นวัยเด็กวัยสาววัยกลางคนหรือจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ทุกคนถามหมดว่าอาดาวหรือว่าพี่เติ้ลพี่ตั้มเขาไปทำอะไรกันมาทำไมหน้าเขาไม่เปลี่ยนไปตามอายุเลยทำไมเป๊ะขึ้นเป๊ะขึ้น
อืม ทำไมเป๊ะ
แล้วก็เรียกว่าอายุยิ่งมาก ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ
ถูก
นะคะ คืออันนี้ลีน่ามีโอกาสได้รู้จักกับอาดาว แล้วก็ได้ทำงานกับพี่เติ้ลพี่ตั้มก็เลยไปสอบถามดูนะคะเขาก็คือ
ค่ะ เขาว่ายังไงบ้าง
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ทานอาหารเสริมกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่อาดาวแนะนำที่สุดก็คือคอลลาเจน
อืม เหรอ
เพราะว่าหนึ่งมันช่วยเรื่องผิวพรรณรวมไปถึงนะคะอาดาวก็อายุเลขหกแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันช่วยในเรื่องของกระดูกด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็คือแนะนำเรื่องคอลลาเจนขึ้นมานะคะ แต่ว่าคอลลาเจนตอนนี้มีตามท้องตลาดมากมาย
ค่ะ เยอะเลือกไม่ถูกเลยนะ
เยอ
เยอะมาก
บางทีอ่ะ
ะ
เยอะจนเลือกไม่ถูก แล้วก็คุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันคือคอลลาเจนจริงหรือคอลลาเจนปลอม ซึ่งลีน่าก็เพิ่งรู้มาล่าสุดนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีสกัดมาจากแมลงสาบ
อืม เฮ้ย
จริงๆ ประเทศจีนเลี้ยงแมลงสาบแบบปิดเพื่อสกัดคอลลาเจนออกมา
กอด
จริงๆ ค่ะ ซึ่งลีน่ารู้แล้วแบบตกใจขึ้นมาแต่ว่า แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจว่า Starry Collagen Peptide เป็นแบบนั้นไม่ใช่ คอลลาเจนของเรามาจากปลาแซลมอนจากประเทศแคนาดานะคะ
โอเค
จากมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ
อันนี้คือพิสูจน์ได้สบายใจ
สบายใจได้
แล้ว
ได้
คนจีนเขาคิดยังไงเอาแมลงสาบมาสกัดอ่ะ
เพราะว่า อันนี้คือเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์คิดค้นเขาบอกว่าแมลงสาบมีคอลลาเจนเยอะที่สุด
ก็ช่างมันเส
ใช่ แต่ว่าแบบเอามาทานนี้นะก็ไม่ไหว
ไม่เอาได้ว่า
ไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดู
คุณคุณผู้ชมค่ะคอลลาเจนแบบใหม่นะคะนำเข้ามาค่ะจากแมลงสาบค่ะใครจะกินยะ
ใช
แต่แมลง่สาบของเราเป็นแมลงสาบที่สะอาดนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่มีใครทาน
แล้วไงล่ะ
ก็ไม่มีใครทานอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ดี
อัน
แล้ว
กว่า
นั้นมันก็เลยเป็น
แกเจอแมลงสาบวิ่งมาในกระถางไม่สะอาดหรือเปล่าลูกอย่างเงี้ยเหรอ
อาบน้ำหรือยังเธอนี่เหรอ
มันเป็นราคา อันนั้นก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่ง แต่ว่าคือ
เออ
เครียดเลย
อันนี้เนี่ยอาดาวเนี่ยเป็นการพิสูจน์เลยว่าคือมาจากเป็น
ปลาแซลมอน
ประเทศแคนาดาเอประเทศแคนาดาเป็นปลาแซลมอนเลย
นาน
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโมเลกุลเนี่ยเล็กที่สุดแล้วก็เป็นแบบเปปไทด์ซึ่งคอลลาเจนที่เป็นแบบเปปไทด์จริงๆคือจะต้องทิ้งตัวลงสู่ก้นแก้วนะคะมันเพราะมันมีน้ำหนักตัวคอลลาเจนที่บ้านของคุณเวลาคุณชงแล้วมันจะเป็นแบบน
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
มันจะลอยอยู่บนผิวน้ำหรือเปล่าตอนที่เทลงไป
อ่าอ่า อ่า
บางคนจะสงสัยเฮ้ยใช่เลยหรือว่าไง เอาเป็นว่าลีน่ามีมีวิธีการทดลองมาให้ดู
ทดลองให้ดูดีกว่า
ใช่ทดลองมาให้ดูนะ
นะ
แต่ว่าลีน่าจะบอกว่าลีน่าไม่ได้เป็นคนที่ผิวขาวกระจ่างใสแบบนี้มาก่อนลีน่าก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวคล้ำเหมือนกัน
อืมอืม
ผิวผิวคล้ำเหมือนกัน
เคยค้ำมาก่อนแต่นี่น้องก็ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยขาวนะเนี่ย
<laughs> ผิวคล้ำเหมือนกัน อันนี้มาแบบไม่ได้ทาไม่ได้ทาครีมอะไรด้วยนะคะ
เออ
เคยผิวคล้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่คุณแม่จะเป็นคนขาวแต่ไม่ได้กรรมพันธุ์จากคุณแม่ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยต้องได้กรรมพันธุ์จากคุณพ่อถึงจะวาสนาดี
เออค้ำจริงๆลีน่า
ใช่หนูได้มาจากคุณพ่อเนี่ยหนูอยู่ตรงกลาง
โอ๊ยตายหนูหนูอยู่ตรงกลางหนูกลายเป็นเนาะ
ใช่ตอนแรกหนูนึกว่าอยู่ตรงกลางจะเด่นที่สุด ก็เด่นที่สุดจริงๆ แต่หนูนึกว่าจะได้ขาวกระจ่างใสที่สุดเปล่าเลยไม่ใช่
เออ ตอนนี้ขาวแล้วเนาะแต่ก็เออ
นะคะ แต่ว่านี่นะคะ เราเปรียบเทียบเหมือนแบบว่าสมัยตอนที่ลีน่าผิวคล้ำนี่เราดำเราดำแบบนี้เลย
เราดำเราดำ โอ้โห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 
เฮ้ยเฮ้ยลีน่า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแกใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นะคะ แบบนี้เลยดำแบบว่า ผิวคล้ำแบบนี้ตอนที่เกิดมาถ้าสมมุติว่าใครที่บอกว่าเกิดมาแล้วผิวคล้ำแบบนี้ฉันอยากจะฆ่าตัวตายอย่าพึ่ง
อันนี้อันนี้ดำอีอีกาเลยนะเนี่ยถ้าหนูใส่
อย่าพึ่งนะคะ
แล้วไงต่อ
ขนาดนี้
และนี่คือคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดที่ลีน่าบอกแล้วว่ามันแบบมีหมื่นมิลลิกรัมมีแสนมิลลิกรัม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ร่างกายของคนเรานะคะ
อ่ะ
คนเอเชียสามารถดูดซึมคอลลาเจนต่อวันได้แค่ ห้าพัน มิลลิกรัม
เท่านั้น
เท่านั้นคุณทานเป็นหมื่นเป็นแสนไปไม่รู้
อืม
ไม่มีประโยชน์
ว่ามันไปอยู่ตรงไหน
มีประโยชน์
บางคนคนไทยบอกว่าทานเข้าไปเดี๋ยวขับเป็นปัสสาวะออกก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่จริง
ไม่จริง เพราะว่าสิ่งที่มันละลายในน้ำเนี่ยมันขับเป็นปัสสาวะคือคุณทานน้ำเข้าไป
เนี่ยดูดิลอยบนน้ำเนี่ย
อันนี้แหละค่ะคือเขาพูดเป็นคอลลาเจนเปปไทด์เหมือนกัน แต่ว่าเปปไทด์จริงๆต้องมีน้ำหนักตัวมันต้องลงสู่ก้นแก้ว
อ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลองดูที่บ้าน
นั่นแหละแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งพอเราคนไปปุ๊บช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใส
อันนี้อันนี้ของของเขาเป็นแบบผสมน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นแบบผสมน้ำทั่วไปเลย
เอ้ยเออเคยเจออันยี่ห้อหนึ่งอ่ะเอามาให้อ่ะแล้วเนี่ยมันลอยน้ำเต้งๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เรารีบคนผสมกับชากาแฟได้หมดเลยนู่นนี่นั่น
งั้นแสดงว่าไม่ใช่ อ่างั้นไม่ใช่ละ
นะคะ แต่สิ่งที่มันจะเกาะอยู่ตามร่างกายที่คนบอกว่าทานคอลลาเจนแล้วอ้วน เป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดก็คือตรงนี้แหละค่ะเนี่ย ตรงนี้เลย
อะไรเนี่ย
ที่มันเรียกว่าเป็นกากไปคั้นอยู่ในร่างกายของเรา แล้วมันจะทิ้งแบบว่าเกาะอยู่ตามตับไต ตับไตต่างๆ ให้ตับไตทำงานหนัก ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยในความขาวไหมก็ช่วยได้จากอีกาแบบนี้เป็นเป็นกาแฟแบบนี้ได้เหมือนกันแต่
โอ้ยนี่ขนาดฉันคนแบบว่ามืออาชีพแล้วนะ
แต่ Starry Collagen Peptide นะคะ Starry Collagen Peptide คือหนึ่งเลยเทลงไปปุ๊บ จะไม่มีการกองอยู่บนผิวน้ำจะลงไปเลย
ลงไปเลย
เออ
ลงไปเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีส่วนผสมที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์อื่นไม่มีก็คือส่วนผสมของเมลอนที่ช่วยในความขาวกระจ่างใส เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะที่สุด เยอะที่สุดในตระกูลผลไม้ทั้งหมดอันนี้เดี๋ยวหน้าคนให้ดู มันช่วยในความขาวกระจ่างใส
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ นะคะแล้วมันไม่ได้แค่ขาวกระจ่างใสแบบนี้อย่างเดียว
เออ
คืออันเนี้ยมันยังธรรมดาเกินไป
สมมติว่า
คอลลาเจนอื่นทำเหมือนกันนะคะ
อ่า
แต่ว่าลีน่าเทเบตาดีนแบบเยอะมากแต่คราวนี้เอาแบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเลือดของเราเพียวๆแบบไม่มีผสมน้ำ
เยอะ
นี่นะคะ
โอ้ยเล่นอย่างนี้เลย
แบบไม่มีผสมน้ำใส่ลงไป
เขาเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ผลิตภัณฑ์อื่นทำไม่ได้ แต่ว่าสตาร์รี่คอลลาเจนของเราทำได้
แล้วใส่ใส่ไม่ครบซองด้วยนะ
ใส่ไม่ครบยังใส่ไม่หมดแบ่งครึ่งไปแล้วด้วย
แล้วก็ไม่ใส่น้ำด้วย
นะคะนี่
โอ้นี่มันลงก้นแก้วเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือ
เฮ้ย
มันสามารถเปลี่ยนเบตาดีนที่มัน
เป็นไงล่ะ
ที่มันเปื้อนเสื้อแล้วไม่ไม่สามารถซักออกได้เนี่ยมันเปลี่ยนเบตาดีน
อย่างนี้พี่สามารถใส่สตาร์ลี่ ลงบนเสื้อ
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจะไม่คุ้มมันจะไม่คุ้มนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติใครที่บอกว่าเคยทานแบบผิดๆไปจะทาน
แล้วหาย เออ
Starry Collagen Peptide ได้ไหมแล้วฉันจะกลับมาขาวกระจ่างใสหรือเปล่าเพราะฉันทานผิดไปแล้วมันสามารถที่จะกลับมาขาวกระจ่างใสได้นะคะนี่
นี่เป็นไงล่ะ
อันนี้คือแบบว่าเทลงไปแบบยังไม่ได้คนด้วยให้เห็นก่อนเลยว่า
นักวิทยาศาสตร์ของเรา
มันมันไล่จับเม็ดสีเมลานินต่างๆและถ้าสมมติว่าคนไปปุ๊บเนี่ยผิวพรรณมันก็จะใกล้กระจ่างใสขึ้นแต่ที่มันดูข้นๆเพราะว่ามันมาจากตัวคอลลาเจนอันเก่า อันเก่าที่ว่ามันแบบว่าข้นๆไม่นี่เพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่แหม่มกำลังจะพิสูจน์ให้ดูก็คือ Starry Collagen Peptide สามารถทานเพียวๆได้เพราะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ
พี่แอมคะสมมติว่าขับรถจากบ้านโอ๊ยตายแล้วแบบว่า
ลืมทาน
ลืมทานทำยังไงดีอ่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราแบบว่าอยากจะทานตอนท้องว่างมากเลยเพราะเดี๋ยวเราไปถึงกองถ่ายเราจะต้องกินข้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บุ๋มทานไปแล้ว
เฮ้ย นั่นแหละค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะคืออันนี้ถ้าคอลลาเจนเนี่ยทั่วไปมันจะต้องมีกลิ่นคาวทานยากต้องผสมกับน้ำผลไม้แต่ว่า
อร่อยป่ะ อร่อย อร่อย
Starry Collagen Peptide
เอาอีกอะ
ไม่ต้องก็ได้นี่อันนี้ยังมีอีกมีอีกนิดนึง
หมดแล้ว
แต่ว่าลีน่าขอบอกว่าวันหนึ่งให้ทานได้แค่วันละหนึ่งซองนะคะ
อร่อยอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งซองมีส่วนผสมของคอลลาเจน สี่พัน มิลลิกรัมแล้วพอเพียงพอต่อร่างกายแล้ว
อร่อยมากคุณผู้ชมขอบอกคือกินเป็นขนมได้เลยอ่ะ
นะคะ ใช่แต่ว่าอย่าอย่าแบบว่าทานหมดห่อหมดทั้งแพ็คไม่ได้นะคะ
ชอบอันเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ อย่าอย่าแบบนั้นอย่า
เดี๋ยวเรื่อง
อย่า
แบบนั้น
ของเรื่องเนี่ยเขาให้ไว้ผสมน้ำหรือให้กินสดวะ
จริงๆให้ผสมน้ำได้ก็คือถ้าใครที่อยากจะได้แบบกลมกล่อมทานเป็นเหมือนน้ำผลไม้ทานได้แต่ว่าใครที่เร่งรีบแบบนี้ก็ไม่เป็นไรทานได้แล้วทานน้ำต่อได้
ก็ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่แล้วก็ทานน้ำต่อไป
ใช่
Work
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากจะได้กับ
ซื้อ
Starry Collagen Peptide ตอนนี้นะคะพี่สองคนเดี๋ยวว่ากินกันกระจายกันเดี๋ยวลีน่าบอกโปรโมชั่นให้จากปกติ
ชอบ
สามพันหกร้อย บาทนะคะอันนี้เป็นของคุณอาดวงดาวเลยลดพิเศษให้ขอราคานี้มาจากอาดวงดาวเลยนะคะต้อนรับตรุษจีน
เท่าไหร่
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นนี้ใกล้จะหมดแล้วด้วย
ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะและ สี่สิบเก้า สายแรกรับฟรีไปอีกนะคะหนึ่งเซตก็คืออีกครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนก็คือ
จ้ะ
สิบสี่ ซองมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทฟรีไปด้วย
เท่ากับว่าจ่ายแค่
นะคะเท่ากับคุณทานได้หนึ่งเดือนครึ่ง
อ่า
ในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรมาที่เบอร์อะไรนะ
โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ขอบอกว่าให้โทรมาแล้วต้องบอกว่ามาจากรายการดาราวาไรตี้โพลด้วย ไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ไม่ได้โปรนี้นะคะ
อันนี้ก็คือตอนที่หน้าผิวขาวขึ้นมาแล้ว ผิวกระจ่างใสขึ้นมา
นี่ไงผิวขาว
คือให้เห็นว่ามันขาวทั้งตัวไม่ได้แบบว่าเราเป็นพอกแบบอันนี้ อันนี้คือตอนที่ประกวดลีโอเกิร์ลนะคะ
เอ
คือพอเรา
อุ๊ยแซ
อ
ขาวกระจ่างใสแล้วก็กล้าที่จะขึ้นบนเวที
่บแซ่บ แซ่บต้องเรียนต้องเรียนเต้นไหมต้องเรียนเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
น้องลีน่าใช้เวลานานแค่ไหน
ลีน่าเป็นคนรักในการเต้นมีพรสวรรค์ในการเต้นอยู่แล้ว แต่เป็นคนตัวเตี้ยตัวเล็กเลย
อืม
อืมตัวเล็ก
ไม่มั่นใจในตัวเอง และยิ่งพอมาเริ่มผิวคล้ำยิ่งไม่มั่นใจ แต่พอเราผิวขาวขึ้นเราก็เลยลองขึ้นเวทีไปก็ได้เป็นตัวแทนภาคเหนือ ภาคเหนือด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะขาว
ใช้เวลานานไหมสิบ เจ็ดถึงสิบสี่ วันคุณจะเห็นผลเรื่องผิวพรรณว่ามันจะแบบเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นแต่มันไม่ใช่ขาวแบบขาวจากหน้ามือเป็นสีดำเป็นสีขาวเลยมันไม่ใช่แบบนั้นแต่คือผิวคุณจะดูสุขภาพดีและขาวกระจ่างใสขึ้นมีออร่าขึ้น
สองสัปดาห์ อืมค่อยๆปรับ คุณผู้ชมรีบโทรมาเพราะว่าโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากนะคะแล้วก็ระวังจะไม่ทันขอโปรโมชั่นพี่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะย้ำเลยนะคะจาก สามพันหกร้อย คุณไม่ต้องจ่าย Starry Collagen Peptide นะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นและ สี่สิบเก้า สายแรกโทรเข้ามาเลยนะคะได้รับฟรีไปอีกหนึ่งเซตมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมเป็นนะคะจะทานได้หนึ่งเดือนครึ่งในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ และในนี้นะคะถ้าใครบอกว่าอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมยังมีอีกมากมายเพราะว่าเรามีการอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
ด้วย
จำกัด ยี่สิบแปด ซองต่อเดือนเท่านั้นเพราะให้ร่างกายของคนเราได้สามารถพัฒนาสร้างคอลลาเจนเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณหยุดทานคุณจะไม่มีการกลับมาค้ำอย่างแน่นอนนะคะ
อืม อืม นะคะ
และนี้อยู่ผ่านภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วผ่านมาตรฐานอย.ผ่านการการันตีจากอาดวงดาวแล้วก็ครอบครัวจารุจินดาโดยแล้วก็ลีน่าอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้พิสูจน์จริง
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญนะคะตอนโทรศัพท์มานะคะอย่าลืมบอกว่ามาจากดาราวาไรตี้โพลด้วยนะคะโปรโมชั่นแบบนี้นี่หาไม่ได้ที่อื่นทั่วไปนะคะคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามาเลยอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องลีน่ามากๆเลย
ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะและต้องขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลที่ทำให้เราได้จัดโพลในวันนี้ด้วยค่ะ
ะ
ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะรายการของเรานะคะสามารถติดต่อได้ค่ะทางจดหมายด้วยนะคะช่อง Star Max ค่ะที่อยู่นะคะ สี่สามหนึ่งทับสาม ซอยลาดพร้าว สิบห้า ถนนลาดพร้าวนะคะแขวงจอมพลเขตเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะวงเล็บมุมซองนะคะว่าดาราวาไรตี้โพลค่ะ
ใช่แล้วค่ะและสามารถกลับมาพบกับรายการดาราวาไรตี้โพลได้ทุกวันนะคะวันหนึ่งมีสามเวลาด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหกโมงเช้านะคะบ่ายโมงแล้วก็หกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนอย่าลืมโทรเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยอะอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย